สงกรานต์นี้ให้แฟนเพลงทุกท่านทั่วประเทศที่ดูข่าวเนี่ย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 ข่าวลูกทุ่งเนี่ยจะมีความสุขความเจริญเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ให้สนุก
ขอให้มีความสุขกายสุขใจชุ่มฉ่ำเหมือนกับน้ำที่เราสาดไปนะคะ
ทุกคนมีความสุขสนุกสนานนะครับผม
มีความมวลความซืนนะครับพอดีพองามเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมืองแย่งกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อย่าลืมให้ความสำคัญกับพ่อเท้าแม่เท้าพ่อแม่ครอบครัววันครอบครัวคือกำลังใจของเรานะคะ
ช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีไทยด้วยค่ะ
เล่นน้ำอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ
ที่สำคัญฝ่ายชายอย่าลืมให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วยนะคะ
ทุกๆคนนะคะที่กำลังกลับบ้านนะคะก็ขอให้กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
กลับไปหาญาติพี่น้องโดยปลอดภัยนะครับมีความสุขใจสงกรานต์กันทุกคนนะครับ
ที่สำคัญเมาบ่ครับนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
แฮปปี้สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะคะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ